เยอะเหลือเกิน
อืม <laughs> ยินดีครับ ของเราไม่แชร์ไม่ไลฟ์หรอ
รอด
แต่ตอนนี้ไม่หรอก เพราะว่าเมื่อกี้เราทำข้างนี้ไปอะหน้าเดฟเวอร์ ตอนนี้อยู่ที่ภูจองคลินิกนะคะสาขาพระรามเก้า
หมอเข้าอินเตอร์วันไหนนะคะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ครับ เข้ามา
อ๋อไม่ไปทำวันอาทิตย์เหรอเนี่ย
ปากนี้ให้พี่บุ๋ม
จิกนิดหนึ่ง
ตะมุตะมิมาก
ขอดูให้ตรง
จะหลับแล้วกบจริง วิเท่ากันแล้วอะ
อืม
แกอีเครื่อง Ultra Max นี่มันลดนะ
ผมคิดทำตอน
Ultra Max หรือ HIFU นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเขาจะเรียกว่า Ultra Max ใช่ไหมพี่หมอ
ก็คือใช่ครับรุ่นเครื่องรุ่นนี้จะชื่อว่า Ultra Max ใช่
Ultra Max
ก็คือมีหกหัวเลยสามารถทั้งทำหน้าแล้วก็ทำตัวได้ด้วย
อืม อ๋อ
นะครับ ไฮฟูตัวได้ด้วยต้นแข
วิเลิศเนาะ
นขาหน้าท้องได้นะครับ
แกมาทำทำแขนไหมล่ะ
แล้วมันไม่เจ็บเหรอ
ก็เดี๋ยวมายาเช็ค
ได้ จัดฟันทำได้ไหมคะ เพราะเคยทำที่อื่นมาจี๊ดขึ้นสมอง
จัดฟันทำได้ครับแต่ต้องต้องดูดูด้วยว่าเอ่อพลังงานที่เหมาะสมครับก็ต้องระมัดระวังอ่า
อืม อืม
จีขึ้นสมอง
<laughs>
ไฮฟูใช่ไหมคุณอะไรเนี่ย คุณคุณปุ้ย ไม่อย่างพี่บุ๋มมาชีก็เป็นคนแบบกลัวเจ็บ ตอนหมอก็ลดพลังงานให้ เขามีกระจกของเขามาเองด้วยนะนางร้าย
ได้ปะรอบหน้าเอามาทิ้งไว้ที่นี่อันหนึ่งได้ปะ